ฮะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลาะตลาดทะเลค่ะ ผักนะคะ กองละยี่สิบบาท วันนี้แม่เพียวพาเลาะตลาดท่าแร่นะคะ เลาะตลาดท่าแร่บ้านเฮาค่ะ อืม เพียวอยากอยู่บ่ อยากซื้อแกง นี่เลย จานละยี่สิบจานละห้าสิบ อืมยายี่สิบเนี่ยก็โอเคนะแกงใส่น้ำมันเห็นบ่ เอาบ่
โทรมาว่าบ่เอาหยังก็เลยบ่มาบ่ เอาหยังอยู่บ่เชิญที่ลงไป
อืม เห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะ กินแบบขนมเบื้อง เห็ดปวกเห็ดปวก น่ากินเนาะ เออเอานะ เดี๋ยวเอาไม้ละสิบน้ำจิ้มน่ากิน แยกน้ำจิ้ม เอาเนื้อกับหมูนะ กับหนังกรอบอ่ะน้องมากิน ซื้อลูกชิ้นค่ะเจ้านี้น่าอร่อยมากค่ะ ไม้ละสิบบาท
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเส้นน้ำกันนะแม่อันนี้พักตีต่างหากกับดอกไม้แม่เด้อนี่เออ ให้มันคาด้วยนะ
นี่ค่ะ ตลาดทะเลบ้านเฮานะคะอาหารอีสานเยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม
นี่ห้าบาทนี่สิบบาท อันนี้เท่าไหร่ สิบบาทค่ะ อันนี้ห้าบาท จิ้มเลยไหม
กับเนื้อ อืมเนื้อ จากบาทเหรอคะ
สามสิบ
เออ
ห้าสิบเนาะ
อืม นี่นะคะน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้มาดูปลาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งปลานะ ปลาค่ะปลา อืมปลาค่ะ เอาอย่างแพม เอาอะไร อาหารที่สำเร็จเมื่อละกินพวกปลาทูก็เป็นตะแซ่บเนาะสามสิบพันเนาะแพมเนาะ เออ เป็นตะทอดวะ ได้หมด
ทอนเก้าร้อยนะครับผมขอบคุณครับ
ปลาทูมีเข่งละห้าสิบค่ะห้าสิบสี่สิบ
ขอบคุณครับผม
เอาจากเข่งเหรอ
เข่งนะ
เอาสองเข่งนะเผื่อมืออื่นนะ
ห้าห้า
ยี่ห้าครับ
พอดีห้าสิบ มีบัตรน้ำแข็งอ่ะเอาน้ำเพียวน้ำเพียวซะ
มีสี่สิบ
พอบอก
ห้าสิบ
เข่งละยี่สิบห้าเนี่ยกับตัวใหญ่เนาะ
วันนี้เห็นแบบ
เออ
โปรโมชั่นกลัวฝนเลย
คักขนาด
ด้านฝนครับผม
โอ้เข่งละสามสิบเนี่ยน่ากินขนาดเลย สุดยอดเลย แซ่บ อาหารสำเร็จบ่มีเลยเนาะแพมเนาะที่แบบ ทำสำเร็จนะเนาะ เมื่อเรากินได้เลยค่ะนะ เออ มีแต่อาหารไทย ยืดอ่ะ
อะไรไข่ปลา
อันนี้ยังต้มยำอ่ะ ซื้ออย่างให้ตาถุงหนึ่งวะให้เรา
ไข่ปลา
ไข่ปลา อันเอาไข่ปลาถุงหนึ่งเอา เอาไข่ปลาถุงหนึ่งเดี๋ยวมากินลูกชิ้นนะ
จะได้เข่าอยู่อย่างเงี้ยคนยังบ่เคยจัก
เอายังให้ตาวะ
สั่งได้เลยสั่งได้เลย
เอาแกงให้ตาถุงหนึ่งก็ได้
ข้าวสวยสองถุงถุงสิบ
สี่สิบเป็นหกสิบครับ
เดี๋ยวเรากินข้าวเจ้า
ครับรอครับแป๊บเดียว
เอาอันนี้ถุงนึง
ผัดมันบ่ อันนี้อันนี้แกงอย่างแกงอันนั้นบ่
มีอะไรแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเนาะ
ต้องมีคนยังไง
เท่าไหร่คะ
สปาเกตตี้